สวัสดีค่ะ ยามสุภัตตานักการตลาดรุ่นใหม่จังหวัดบึงกาฬ วันนี้ยามอยากมาเชิญชวนทุกคนไปเที่ยวชมงาน สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน ภูมิปัญญาพื้นบ้านจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งภายในงานนะคะได้รวบรวมสินค้าเกษตร ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สร้างสรรค์จากภูมิปัญญาพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นผ้าและเครื่องแต่งกาย ของกินของใช้รวมถึงสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ จัดแสดงที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม
อย่าลืมมาชมชิมช้อปโอทอปบึงกาฬกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ